เพิ่มความสามารถให้ Tool Palette ด้วยคำสั่ง Hatch ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้ที่เมนู View และเลือกคำสั่ง Tool Palette เพื่อเปิดหน้าต่าง Tool Palette ขึ้นมา หลังจากนั้นสามารถคลิกขวาเลือก Property จะสามารถทำการปรับตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือรูปแบบของลาย Hatch นั้นๆ เมื่อต้องการนำไปใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถคลิกซ้าย ที่ลาย Hatch ที่ต้องการ และนำไปวางไว้ในพื้นที่ว่างได้ทันที ส่วนการปรับตั้งค่าสเกล เมื่อเราทำการปรับตั้งค่าแล้ว ตัวโปรแกรมจะจำการตั้งค่านั้นๆไว้เป็น Favorite เพียงแค่นี้ก็สามารถเพิ่มความสามารถให้ Tool Palette ได้อย่างง่ายๆเลย